สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เนี่ยเราจะแนะนำวิธีดูแลพวกต้นพริกนะ อยากให้เขาติดดอกออกผล เยอะๆ เราจะมี เคล็ดลับที่เราเคยทำคลิปไปแล้ว ใช้นมกล่อง นมจืดหนึ่งกล่อง น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนโต๊ะ เอ่อ ไข่ไก่หนึ่งฟอง ตีตีตีให้เข้ากัน ตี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 ผสมน้ำหนึ่งจุดห้าลิตรก็ได้ รดราดพริกต้นพริกไป ที่สำคัญต้องเด็ด เด็ดใบล่างๆออกด้วย คือปลูกแบบปลอดสารต้องดูแลดีๆ พริกเนี่ยเป็นอะไรที่พวกโรค แมลงเข้าทำลายง่ายมากเลย เข้าใจไหม ถ้าดูแลไม่ดีก็อดกินอ่ะ ปลูกแบบปลอดสารไม่ได้ใช้สารเคมีฉีดพ่น ใช้พวกน้ำมงน้ำหมัก หลายบ้านก็ใช้แค่ เอ่อ ปุ๋ยคอก แต่ทำน้ำหมักไว้อะติดบ้านไว้อะดีมาก น้ำหมักเนี่ย ช่วยไล่แมลงด้วย ช่วยบำรุงพืช บำรุงดิน จะได้มีพวก เอ่อ ธาตุอาหารให้ต้นไม้ต้นพืชเขาได้เก็บกิน พริกจากตลาดที่เราซื้อ เป็นพริกแบบเกษตรส่งออกอะไรเงี้ย เขาต้องใช้สารเคมีฉีดพ่น เพราะฉะนั้น เวลาไปซื้อก็ต้องล้างให้สะอาดสะอาด หลายๆรอบหน่อย ปลูกเองเหอะ เนี่ยซื้อจากตลาดมาแล้วก็มาหวานๆโรยไว้ พอเราได้ได้ พอปลูกรอดเนี่ย เราก็สามารถเก็บเข้าไปขยายพันธุ์ต่อได้ ตอนนี้เราขยายพันธุ์ได้งอกมาหลายต้นแล้ว ปล่อยให้เขาสุกเป็นแดงๆ แล้วก็แกะเอาเมล็ดแล้วก็หวานๆโรย เมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงเดี๋ยวเขาจะงอกมาเอง เข้าใจใช่ป่ะ และตอนนี้ก็งอกมาเยอะแล้ว ภาวนาอย่าให้โดนหอยทากกินก็พอแล้ว พยายามริดใบออก เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเก็บเอาไว้ขยายพันธุ์ต่อ นี่ ปลูกกินเองดี ปลอดสาร ร่างกายไม่สะสมสารพิษด้วย นี่ถ้าป๊าป๊าไม่เห็นป๊าป๊าก็จะเก็บไปกิน เพราะฉะนั้น ให้ป๊าป๊าไปเก็บพริกขี้หนูก่อน พริกขี้หนูก็ดกดก คนที่ชอบกินเผ็ดๆต้องปลูกกินเองนะ เนี่ยไปซื้อจากตลาดมาแกะเม็ดมาเลยโรยหวานๆไว้ หรือซื้อพริกแห้งมาพริกเม็ดใหญ่ เม็ดเล็ก เอามาหวานๆเลยโรยไว้ อย่างที่บอกอะธรรมชาติถ้าเมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงที่มันงอกมาเอง เนี่ยริดใบออกอย่างเงี้ยนะ ด้วยคันจมูก เนี่ย เดี๋ยวเราก็จะได้พวก พริก ที่ ปลอดสารแล้วก็เมล็ดพันธุ์แข็งแรงด้วย เวลาปลูกพืชเองเนี่ย เชื่อป่ะ เมล็ดพันธุ์เขาจะแข็งแรง ปลูกกินเอง เราจะได้เมล็ดพันธุ์พืชเอาไว้ต่อยอดได้ด้วย เห็นปะ อย่าลืมนะจ๊ะ ปลูกกินเองดีสุด หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกๆคน ไปละเด้อ ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยนะจ๊ะ แค่นี้นะ